เต็มเลยทุกคน โอ้ ได้หลายเติบ ลามเป็นตัวเลยได้ คักในมันนี่นะ นี่โอ
พอเป็นตำ
้ทุกคน นี่ กาดบาดคำ เป็นตัวเลยนะ เอาทุกคน หลังจากที่ ไปหาเลาะลัดเสา เลาะห้วย น้ำห้อยหมูก็ มีมานทุกคนเลย มานี่ก็ ลงห้วยได้วันนี้นะนี่ ลงห้วยชื่อเก้าเพราะว่า บอกคำสูนเลาะห้วยนะเห็น เห็นปลามันอยู่ตามอ่างตามอย่างนี่ลายทุกคน ก็เลยโซนนั้นบ้าเขาไหม้เพิ่นลงห้วยมานี่ ลงไปเฮ็ดกินอยู่พุ่นเลย ไป โอ้ เอา เจอเป้าหมายแล้วทุกคนน้องนี่ ขนาดโลด ลายบ่ สังเกตมันนี่ลายเนาะไหม
ทักไปชอบเอา
โอ้มอนควาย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 ทุกคนเลย
ได้เยอะ ทำทำนี้
แต่ กระบวนการซาเฮานี่ ต้องปานก่อน ปานนี่แหละซาไปห้านให้มันเต็มหั่นล่ะ ใส่น้อยนึงเลยซากันในพุ่นนี่ทุกคนเลยเฮ็ดสองล็อกเอา โอ้ป้าตัว บนควายควายควายอยู่ เอาปานก่อน โย่
ตอนนี้ก็เริ่มแห้งแล้วทุกคน เริ่มเห็นปลาแล้ว เริ่มเห็นปลาละ
นั่นไปทั้งผู้หลายแล้วนี่
ดู เบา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  ไปยังพูดอะไรเลย
เก็บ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 
เอา
เก็บนอน
เจ้าของอ่ะ
ฮ่าผมคุณก็ไหลลงมาอยู่ทุกคนเลย มือมา ปานไว้ก่อน อัดไปอัดไปไป
อะไรวะนะ
เห็นไหม
ได้นี่ไป
เออ
โอ้
เดี๋ยว
โหปลาทั้งหมด
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้
อยู่โกนนี่บ่
เออ อ๋อตก
โอ้
ลายลี เอาเลยวันนี้
ฮะ เอาเอาเชือกคู่ตั้งเชือกคู่เอา กวาดกวาดกวาดเชือกคู่ อ๋ออยู่ทำบุจกได้บ่นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาทุกคน อ๋อผู้ ปลาดุก ลุกทั้งหมด อ๋อผมลงมาแล้วตอนนี้นี่ โอ้ อ่านให้ตัวหนึงละเอา มีแห้งละ เต็มย้อนหมดนะ ป๋อสีกมันนะ หลกหลักหลกหลักอยู่ เอาอยู่หันเบิร์ดนอนนี่ อ๋อโธ่
เอาดูดิ
กวาดกวาดกวาดลงมาแล้วนะ อ๋อโทษสิ ไปแล้ว นี่ หลังลงมาแล้วบ้านนี่ นี่อู้ทุกคนนี่ นี่นี่นี่ไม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 ่
เอาไปแล้วไปแล้ว
นี่ตื้อนี่ มือนี่ นี่นี่
ไปแล้วไปแล้ว
โอ้ ปลาดุกน่าหลายนะทุกคน นี่นี่นี่ออกเลย โอ้มึงกับโมนอยู่แบบนี้ มันหรือเปล่า
อืม
ป้ายังมีเบิดอยู่ควักควักอยู่นี่มดโฮมอยู่นี่มดปลาดุกนี่
ใหญ่
อืม
น้อยมันใหญ่
อืม เดี๋ยว
เออขันบุญละ
ง้างด้วยให้บ่ เออได้อยู่ มา เอาเด้อ นี่ทุกคน ง้างเลยง้างเลย
มันได้จริง
มองได้ค่อยๆได้ อู้ นี่เดี๋ยว
เอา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 โอ้ยพี่เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ ไงขึ้นเลยไงขึ้นเลย
ไหนไม่ได้
อึ๊บอึ๊บ โอ้วางมันทับได้เอาเอาเอามึงนะ
เอาลงเอาลง เอาทิ้ง
เอาดูป่ะ วันนี้มันทับได้ นี่นี่โอ้ทุกคนตัวเคอะอยู่เลย เอาเอา
ไหลชะ ไปปอง
โอ้ระวังได้ระวังนี่ มือได้หนาอยู่ผู้อันนี้กับแม่นนี่นี่ อันนี้โอ้ทับคนหินทับนะ นี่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  เอาไปไปไป โหเนอะ
ไอเดียวเลยทุกคนเลยที่ได้บดจำยังเลย
เออ
บางหนึ่งผู้หลังผู้
เอาเต็มคือเก่าน้ำนี่มันไหลลงมา
ยังอยู่ได้ ก้อนหินผู้ ไปความนึงบ่
กระปูเอา
ความนึงเนาะ
ความเลย
เอานะ ตัดเอา งู
ฮะงูเหรอ
งู
งูน้ำ
งูน้ำทุกคน
งูน้ำ หมูย่านนะงูน้ำหมู มันหมูมีพิษทุกคนเลย เครียดเขาเรียกว่าเครียดงูเครียดเนี่ย โอ้โห สวนกี่ตมอยู่ แล้วบ่ อุ้ยไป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  อย่ามาอยู่คือแถวนี้
จับมือกูนี่ก็
เอาไปไปไป โอ้
หมดเลย
มันจะชกเลยเนี่ย อ่ะ
เอาเอาไป โอ้ย โอ้ยจง
เนี่ยน้ำเต็มคือเก่า พละพละพละ
ซื้อกระดูกไปใช่ไหม
มันอยู่บ่
บนเดี๋ยวนั้นล่ะมาทางแค่น บตองเชิงกับธนชาติแล้วมั้ย แล้วบตองขึ้นนี่
ชาปลาแล้วว่าจะกิน
เตรียมแล้วร้อยละ
ว่าจะกินข้าวกับผัด โอ้ตะเวนตกแล้วทุกคนเลย
มันไม่ไหวแล้วท่านผู้ชม
<laughs> น้ำออกบ่อทุกคน ซาไปซาไปน้ำออกบ่อ น่านแห้งขนาด พอดีค้ำปัว <laughs> ซา
เขา ที่เขามันก็ยิบมีนชนโฮมน้ำมู
ซาไปซามา ไปกันนี่ <laughs> โอเคกำลังชิเมอร์พลาดที่เขาตกน้ำเอาอีกแล้ว <laughs> ปูเป๊ะเบิดนะ
เป็นก็ยังมีชนโฮมน้ำมูเพิ่นก็จะลง
ที่เขาตกน้ำ เป๊ะหมด ไข่มันวัน
จะเจออยู่ได้ไหนมันพอกินอยู่
เออนี่ทุกคนเลยพอดี
ติบเขาร้อย
บอกพอดีเป็นข้าวเป๊ะนะ
ว่า
<laughs> กินข้าวเป๊ะเลยนะทุกคนนะเป็นข้าวเป๊ะเลย เอา
ถ่ายแล้วเนาะ
ถ่ายเอาได้นะมันรถนี่นะ <laughs> โอ้
ก็ดีใช่กดกีดกกีด
ขนาดแล้วทุกคนเลยเอาเมื่อวันมานี่ พละเมื่อเฮ็ดกินอยู่บ่อนพละทุกคน ว่าสิเฮ็ดกินอยู่โห้ยนี่ว่าสิเฮ็ดแซ่บๆอยู่โห้ยนี่บัด
มันไม่ไหวแล้ว
โอ้เมยขนาด โอ้หน้ากันไปได้
ไม่ท้าอยู่นี่
ขี้ตมทั้งหมด ไปมือได้บ่นี่ ครับแคมป์ก่อน เอาระบบเครื่องเฮา ไป
มันบอก
<laughs> อย่าเทอีกได้
น้องหลานตัดไม้นะ อันแบะ ไปตัดไม้ป้องมันเลยเทิงเลยนะ
เออ
มีสองป้องตัดลายมั้ง
สภาพ สภาพแต่ละคน ปลาเฮากะ ได้หลายสำเลยทุกคน โอ้ ได้หลายเติบ เบิ่ง เอา กระปูก็มี นี่ ปูข่าย ที่เลิกเอา ปลานะ ปลาตัวมันตายแล้วก็ ปลาดุกแน่ทุกคนเลย เอาปลาดุกแน่เฮ็ดกินมื้อนี้นะ เฮ็ดเมนูลาม ลามสมัยกระบังกิน นี่ ปลาดุก ปลาขอเอาไว้ปลาขอค้างไว้ เอาปลาดุกนี่แหละ ปลาเย็นก็มีนะปลาเย็นตัวเดียวอะ ปัวน้องนะมัน บกบคือเขาก้อนเนี่ยเขาก้อนนี่ลายกับกับเอากับหอยนะ มาเธอนี้ได้ตัวเดียว เดี๋ยวสีดังไพ่ไว้ก่อน โอ้นกก็เซลๆอยู่ทุกคน จะนอนแล้ว นกขึ้นคอดแล้ว ดังยากไพ่กัน ระวังอย่ายันเงงมันถือ ไม่เต็มผมบังนี่นะ บ่
พอดีบางหนึ่ง
ดีบ่ อืมเครื่องหอมเฮา ทุบทุบทุบ มันจะคือ เกลือเกลือลงไป ใส่น้อยเค็มน้อยใส่หลายเค็มหลาย อายิโนโมโตะ ใส่หลายโลดเสียบ <laughs> ผักเลยทุกคนเลย ลามแบบเป็นโตเลยนะ เอาเครื่องหอมมาเพิ่มมีทุกคน นี่ส้ม กับใบส้ม นี่ใบส้มโฮง อันนี้ผักหอม มาแต่เฮิรนพุ่นเนี่ย นี่ซอยเขาเดียวเลย อืม อ้าโถ กระบัง เดี๋ยวกระบังนะ กระบังนี่ <laughs> หนักและอยู่เข้าละ ลามเป็นตูเลยได้ พักได้มานี่นะ ขออนุญาตใช้มือ เสิร์ฟน้ำกัน ลามนี่
บ่ได้ไม่เชื่อได้น้ำได้
เออมันยังมีน้ำเองมันบอก
เออ น้ำไม่กระบังอะไร
แบบหอมหอมไม้กระบังเลยเนาะ
เออ เชื่อน้ำจะกลายเป็นแกงเลยต้องเลิกเนี่ย
<laughs> เก่งไม้กระบังไงเนาะ ลืมเมืองไผ่น้องเอ้ย
ดิน
ชอบยัดแล้วจะไฟมอด <laughs>
ดินทันได้แห้ง ดินมันเปะ มีฮ้อนลุ้มแหละ
ฟืน ฟืนเปะดินเปะเดี๋ยวยักดังยะ
ตายมันขึ้น
อ่ะอัดปะมันนี่ อัดปะ อย่างนี้อัดปะคนได้อัด
ไม่กำบัง
อัดไม้กระบังได้
ตัดคิวเด้
อ่ากายเฉลยบ้านนี่
ไกลเลยบ่
เอาเฮ็ดได้เลยจ้ะ
เอ้ยได้
ตาม แล้วแต่เจ้านะ ต้น
คอยเผาไปทีละน้อยทีละน้อย
เออ
ท้ายมากับมกที่เท้าอ๋อ
คอยคางเลย ไม้นี่ก็ ขันเฮาโลดนี่ก็ไหม้ทุกคน พ่นมัดไผ่มันโยบแล้วเฮายังมามก มาแบบเดี๋ยวก็มกนั่นนะเอา มกขี้เชือกขี้เท้ามันยังมีไม้ กันเผาไผ่ด้วยนะ มันไหม้เลยมันมีชุก ชอดพร้อม ชุกอยู่บ่ชุก อืมทุกคน อ่ะ เทาะเลยบ้านนี้
ข้าวข้าว ฮ้อนฮ้อน
ยายพี่เราได้หดพุ้นเราได้
นี่
ถมถมถมมันนะมันแน่ก้นมันแน่ อ่ะถอดเลย อู้น้ำมันนะทุกคนอู้ ค่อยๆค่อยๆ เอ็ดซิกซิกเอาไง
โอ้ยฮ้อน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 
ของยาก ต้องผ้า
พาพิสูจน์เบิ่งมันเป็นเลย คือเผาก็ไม่ได้ไหม้ไปเลย
อ่ะเบิ่งดู
ได้ขี้แห้งเลย
เดี๋ยวพอเลยมันแน่นนี่ ทุกคน
ไม่ถูก
เต็มกระบังเลย เคออกบานี่ ตอนเฮาตอนเฮาเอาเฮานะมันต่ำเลยต่ำแล้วมันแน่น นี่โอ
พอเป็นตำ
้ทุกคน นี่
โอ้หอมเนาะ
หอมหอมหอม เต็มเลย ติดกระบัง มันชุกตะเฮงแล้วนี่นะ เอาเรียบร้อย เอา เรียบร้อยทุกคน ก่อนจะกินข้าวก็อยู่ดงอยู่ป่าก็ต้อง นายก่อนเด้อ เออเจ้าป่าเจ้าเขา มาน้ำกันกินน้ำกัน เออบ่าวคำไมจัดการก่อน ชิมมันก่อน เห็นเลย อืมยกโปแถมก้อย
ปูแฮมก้อย
อืม ไม่ถูกก็มี จัดเธอจำๆเลย นี่ทุกคน อืม น้ำมันอยู่ลุ่มน้ำมันนะ โอ้คำไม่ใหญ่เลย อืม ชมๆจังหน่อยสวัสดีครับแล้วครับจำน้ำมันก็จะว่า อืม เลือกปลาดุกอ่ะ นี่ทุกคน อืม มึงรู้ นี่ ทุกคน อืม เอาขออนุญาตบัตรคำ เป็นตูเลยนะ อืม สุดยอด ขอกลางขอกลาง เขากับฮัดฮัด <laughs> เขากับฮัดเนี่ยนะเพราะว่า ตกน้ำทุกคนเลยเขากับ ดีแต่มันบ่เปื่อย ตกน้ำ เป็นข้าวเป๊ะไปเลย อืม <coughs> เห็นเห็นห้อยเชือละ ห้อยเชือห้อยช้าง อืมบริอิ่มเขากับ อืม กินไปกินมา อยู่ทุกคนเลยพักผ่อน เนาะอิ่มเลยพักผ่อนก่อน มื้อนานกินไหมเอ๊ะ เอา สำหรับคลิปนี้กับมุ้ยอย่างไรทุกคน อี พี นี้ก็ มาอยู่ลงอยู่ป่าแล้วก็นอนป่าแล้วก็ หาอยู่หากิน ตามเคย พอได้ ได้ในอยู่ในกินกลับบ้าน แต่ละมื้อแต่ละเว้นกะแบบนี้แหละทุกคนชีวิต คนบ้านนอก Banna ใช้ชีวิตวิถีชีวิต ติดกับป่ากับดง เอาสำหรับคลิปนี้ก็มาวันนี้ก็ขอบใจพี่น้องปองปายเด้อที่เขามาติดตาม แล้วก็รับชมทาง เอฟ ซี ฝั่งไทยและก็ทาง ต่างประเทศนำ ที่เขามา support ให้กำลังใจบ่าวคำสูน อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ ขอบใจทุกคนบ๊ายบายคลิปหน้าเจอกันใหม่ บ่าวคำไมท่านอิ่มอยู่ขมุกขมุม
กินอย่างเดียวหิวแห้ง
<laughs> กินอย่างเดียวหิวแห้ง